อาจารย์ชิตวันทราบว่าเป็นนักต่อสู้ปัจจัยเสี่ยงเรื่องเหล้าเรื่องอบายมุขเรื่องพนัน อาจารย์มุมมองของอาจารย์ในฐานะนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ มุมมองทางด้านเศรษฐกิจและสังคมเรื่องนี้ เราเห็นว่าร่างพรบฉบับนี้สร้างปัญหาหรือสร้างประโยชน์เป็นไปตามเจตนารมณ์เขาไหมมีจุดอ่อนจุดด้อยอย่างไรบ้างคะ
ขอบคุณค่ะค่ะก็เรียนท่านวิทยากรนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมทั้งในที่นี้แล้วก็ทั้งทางบ้านนะคะก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราจะรู้ว่าร่างพรบดังกล่าวเนี่ยซึ่งภาคประชาสังคมเป็นห่วงอย่างยิ่งก็คือเรื่องการนำการพนันประเภทคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายจะเกิดผลเช่นไรบ้างนะคะรัฐบาลหวังเช่นไรเราก็ต้องดูที่บันทึกหลักการและก็เหตุผลค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าในบันทึกหลักการและเหตุผลเนี่ยบรรทัดแรกเลยนะคะ รัฐบาลบอกว่าเนื่องจากการท่องเที่ยวเป็นภาคอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้ประเทศมากแล้วก็จบท้ายด้วยว่าการมีร่างพรบดังกล่าวขึ้นมาเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อสังคมในภาพรวมและที่สำคัญคือก่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะคราวนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วถ้ามีคาสิโนถูกกฎหมายขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจริงหรือไม่นะคะจะรู้ได้อย่างไรว่าการท่องเที่ยวมันจะยั่งยืนไหมก็ต้องไปดูคำนิยามค่ะที่ทาง ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ นะคะหรือก็คือองค์การการท่องเที่ยวโลกซึ่งสังกัดสหประชาชาติเนี่ยได้ให้คำนิยามเอาไว้นะคะว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้รัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญทั้งในมิติเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็วัฒนธรรม
ค่ะ
คราวนี้ขออนุญาตไปที่มิติแรกก่อนเลยก็คือมิติทางสังคมนะคะว่าแล้วการที่นำคาสิโนให้เป็นกิจกรรมถูกกฎหมายเนี่ยจะก่อให้เกิดผลเช่นไรนะคะต่อมิติทางสังคมก็ขอยกงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะเพิ่งเผยแพร่มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด ใน Journal of Gambling Study นะคะซึ่งเป็นวารสารทางวิชาการชั้นนำของโลกนักวิจัยที่ทำเนี่ยก็คือศาสตราจารย์นะคะจากมหาวิทยาลัยบัฟฟาโลในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาได้จัดทำแล้วก็ได้ผลการศึกษาออกมาว่าการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศ จะส่งผลทางสังคมที่เป็นประเด็นสำคัญมากเนี่ยอยู่หลายประเด็นแต่ขอหยิบยกขึ้นมาเพียงแค่สองประเด็นนะคะ
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือว่ายิ่งมลรัฐใดเนี่ยมีประเภทการพนันถูกกฎหมายมากก็จะทำให้เกิดการแพร่หลายของการพนันมากขึ้นเท่านั้นและประเด็นสำคัญที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือว่าจะมีผู้คนที่ติดการพนันและมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการพนันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอันนี้คือประเด็นแรกนะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่สองอันนี้เกี่ยวข้องกับคาสิโนโดยตรงค่ะบอกว่ายิ่งคาสิโนถูกกฎหมายมีในพื้นที่ใดเป็นระยะเวลานานขึ้น เท่าใดนะคะ ก็จะมีผลให้เกิดผู้คนมีปัญหาจากการพนันเนี่ยมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
และประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก เพราะเวลาที่คนติดการพนันแล้วก็จะมีผลเชื่อมโยงไปสู่ปัญหาหนี้ครัวเรือน ปัญหาสถาบันครอบครัวไม่เข้มแข็งนะคะ รวมถึงปัญหาสังคมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอาชญากรรม แล้วก็อื่นๆที่ผลการวิจัยได้ชี้ชัดมาค่ะว่าคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยมีความสัมพันธ์กับ เอฟ บี ไอ Crime Index หรือก็คืออัตราการเกิดอาชญากรรมในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการฆ่าตัวตาย
อ๋อ
ผลการศึกษาชี้ชัดค่ะว่าคนที่ติดการพนันเนี่ยจะมีแนวโน้มฆ่าตัวตายสูงกว่าคนปกติถึง สิบสอง เท่า
สิบสองเท่า
สิบสอง เท่าค่ะ อันนี้
ให้ให้กู้หนี้นี่โอกาสฆ่าตัวตาย จะสัมพันธ์กันไหม
ค่ะ แล้วที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือ ถ้าติดการพนันไปแล้วโอกาสที่จะกลับมาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่จะมีคุณภาพ
ค่ะ
มีศักยภาพเนี่ยยากมาก ต่อให้มีการบำบัดก็ตาม เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่มองการไกลและหวังดีกับประเทศชาติและประชาชนเนี่ยจะไม่นำประชาชนให้ไปติดการพนันก่อนแล้วค่อยมาบำบัด
โอเค น่ากลัวจัง
อันนี้คือประเด็นมิติทางสังคม
อืมค่ะ
คราวนี้มามิติทางเศรษฐกิจบ้าง เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
Entertainment Complex แล้วก็การนำคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายก็คือเรื่องเศรษฐกิจ คราวนี้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเวลาจะมีคาสิโนถูกกฎหมายให้ความสำคัญในเรื่องไหนบ้าง ก็จะมี สาม ประเด็นหลักนะครับ ประเด็นแรกคือสร้างรายได้ให้กับภาครัฐ สองก็คือทำให้เกิดการจ้างงานในพื้นที่ที่มีคาสิโน สามก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ที่มีคาสิโน คราวนี้เรามาดูประเด็นแรกก่อนว่าสร้างรายได้ให้กับภาครัฐจริงหรือไม่นะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นประเทศที่นำคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายเนี่ยตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็คือที่ลาสเวกัสในมลรัฐเนวาดา และต่อมาก็คือในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่แอตแลนติกซิตี้นะคะในมลรัฐนิวเจอร์ซีย์ เมื่อมีการศึกษาผลกระทบอะไร แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมว่าจะเกิดผลเช่นใดบ้างกับประเทศ ในพื้นที่อื่นๆ ก็ได้มีคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายเพิ่มขึ้น แต่คราวนี้เมื่อเขามีคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายแล้ว เขาก็เลยได้มีการทำการศึกษาค่ะ แล้วคราวนี้ในมิติเศรษฐกิจก็คือมิติแรกก็คือว่ารายได้ภาครัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ผลการศึกษาของศาสตราจารย์เออร์ไกรโนสนะคะ ซึ่งท่านจบจาก เอ็ม ไอ ที แล้วก็เป็นศาสตราจารย์ด้านการคลังทำการศึกษาเรื่องการพนันมาอย่างยาวนานนะคะ ได้มีผลการศึกษาออกมาที่น่าตกใจมากค่ะ
ค่ะ
น่าตกใจเช่นใดก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์ที่ได้มานะคะ หนึ่ง ดอลลาร์จากภาษีที่ได้จากคาสิโน แต่รัฐเนี่ยจะต้องเสียงบประมาณในการเยียวยาผลกระทบที่เจอเกิดจากคาสิโนเนี่ยถึง สาม ดอลลาร์ค่ะ
สามเท่าของรายได้ที่ได้
ค่ะก็คือ รายได้เนี่ยได้มา หนึ่ง ดอลลาร์ แต่ผลที่เสียงบประมาณที่ต้องใช้ไปในการเยียวยาปัญหาที่เกิดจากคาสิโนเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ อืม
สาม ดอลลาร์
ค่ะ
ความหมายก็คือได้ไม่คุ้มเสียค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าหรือก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ benefit หนึ่ง แต่ cost ความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ สาม เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยประเทศไหนๆเนี่ยถ้าสนใจ ประชาชนประเทศชาติจริงๆ ก็ไม่ควรที่จะดันคาสิโนถูกกฎหมายออกมานะคะเพราะว่าต่อให้มีรายได้จากภาษี
ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเอาเงินงบประมาณที่ได้จากภาษีไปเยียวยาปัญหาที่เกิดจากการพนันอยู่ดี ค่ะ คราวนี้มาสู่ประเด็นที่สอง การจ้างงานเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ผลการศึกษาของกรมแรงงานของมลรัฐนิวเจอร์ซีย์บอกว่าการจ้างงานเพิ่มขึ้นจริง แต่เป็นการจ้างงานที่ไม่ได้ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจกับประเทศ เนื่องจากเป็นคนส่วนใหญ่ที่ทำงานที่อยู่ในคาสิโนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเภท low skill ค่ะ
อืม
หรือก็คือเป็นประเทศที่ไม่ได้ใช้ทักษะอะไรมากมาย
ไม่ต้องมีทักษะอะไรนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขับเคลื่อนสังคมเศรษฐกิจของประเทศเปลี่ยนผ่านไปสู่ประเทศรายได้สูงเนี่ยจึงเป็นไปได้ยาก อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก
ค่ะ
แล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศหรือพื้นที่ที่มีคาสิโนถูกกฎหมายได้หรือไม่นะคะ จริงๆเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยมีหลายพื้นที่ที่ควรหยิบยกมาเทียบเคียงกับประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่รัฐบาลหรือกมธยกมาเนี่ยมักจะยกประเทศที่เขาดีอยู่แล้ว มีทั้งเรื่องการจัดการคอร์รัปชันที่ดี
อืม
มีทั้งเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่ดี
ค่ะ
เช่นของสิงคโปร์เนี่ย
ใช่
มี corruption index นะคะหรือก็คือ
เป็นอันดับหนึ่งของโลก
การคอร์รัปชันที่ต่ำที่สุดหนึ่งในห้าของโลกในเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ
ค่ะ
การบังคับใช้กฎหมายที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลก แต่คราวนี้ค่ะ เรามาดูของประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีดัชนีที่ชี้วัดการคอร์รัปชันเนี่ยจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศเนี่ยเราอยู่ที่ลำดับ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ
อืม
ประเทศแรกที่คอร์รัปชันต่ำที่สุดเนี่ยคือประเทศเดนมาร์กเขาได้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบ คะแนนนะคะจาก หนึ่งร้อยประเทศไทยอันดับที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปด ได้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ที่ สามสิบห้า คะแนนค่ะ อันนี้คือประเทศไทยนะคะ อันดับที่ หนึ่งร้อยแปด
ใจนะ
นะคะ อันดับที่ หนึ่งร้อยแปด ซึ่งน่าตกใจมากนะคะว่าในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มีคาสิโนถูกกฎหมายหลายพื้นที่ของประเทศเนี่ยเขาอยู่ที่ลำดับ ยี่สิบสี่
ค่ะ
แล้วก็ประเทศภูฏานค่ะ ซึ่งยังเป็นประเทศที่ยากจนอยู่ อยู่ลำดับที่ ยี่สิบหก
ดีกว่าเราเยอะเลย
แต่ประเทศไทย หนึ่งร้อยแปด แต่เราคิดจะมีคาสิโนถูกกฎหมาย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากนะคะ
ค่ะ
คราวนี้พอประเทศที่มีการบังคับใช้กฎหมายที่ดี ไม่ค่อยมีการคอร์รัปชัน หรือมีการจัดการด้านสังคมที่ดี สืบเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่มีคุณภาพเนี่ย เวลามีคาสิโนถูกกฎหมายขึ้นมา มันจึงไม่ก่อให้เกิดความเสียหายมากเท่าใดนัก
ค่ะ
แต่หากประเทศใดก็แล้วแต่การคอร์รัปชันยังอยู่ในมิติที่ระดับที่รุนแรง การบังคับใช้กฎหมายยังอ่อนด้อยหรือมีความอ่อนแอ หากคิดจะเปิดคาสิโนให้เป็นกิจกรรมถูกกฎหมาย ก็พึงระวังว่าจะเกิดหายนะทางสังคมและก็เศรษฐกิจนะคะ อันนี้ขอหยิบยกหนึ่งประเทศเนื่องจากเวลาจำกัดนะคะ ก็คือเอาเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงของเราค่ะ
ค่ะ
ก็คือประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เนี่ยมีการนำคาสิโนขึ้นเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า เก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เริ่มต้นเนี่ยจัดทำโดยให้ Philippines Amusement and Gaming Corporation นะคะเป็นคนจัดการ แต่ว่าในยุคหลังๆเนี่ยเริ่มจะมีความใกล้เคียงกับที่ประเทศไทยกำลังจะทำค่ะ ก็คือระยะแรกนะคะ เป็นการจัดการโดยองค์กรดังกล่าว แต่ในระยะหลังบอกว่าให้ license ก็คือเป็นการให้ใบอนุญาตอย่างที่ประเทศไทยรัฐบาลไทยกำลังจะทำตามร่างพรบนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
แต่คราวนี้ ประเด็นที่สำคัญตามมานะที่เราจะได้เห็นชัดนะคะจากกรณีของฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือว่าจริงๆเนี่ยคนในพื้นที่เนี่ยต่อต้าน ไม่อยากให้มี
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นชาวแคทอลิก แล้วก็ขัดกับหลักการทางศาสนานะคะแต่ว่ารัฐบาลไม่ฟังค่ะ
ทางศาสนา ค่ะ
รัฐบาลไม่ฟังเสียงประชาชน ยืนยันว่าต้องมี คราวนี้ปัญหาสังคมเศรษฐกิจการคอร์รัปชันของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยยังอยู่ในระดับที่รุนแรง เพราะฉะนั้นแม้จะเปิดคาสิโนมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แต่แม้ในปัจจุบันฟิลิปปินส์ก็ยังติดอันดับประเทศยากจนอยู่ มี จี ดี พี per capita ที่ต่ำกว่าประเทศไทยนะคะ
อืม ค่ะ
ขออีกสั้นๆนะคะอีกแค่พื้นที่เดียว
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นรัฐบาลจะบอกว่า เอ้ย ก็ไปเทียบแต่กับประเทศกำลังพัฒนาขอประเทศดีๆหน่อยได้ไหม
นะ อ่ะใกล้ๆกับเรา
<laughs> ขอขออีกประเทศหนึ่งนะคะ ก็คือในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ที่เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับ Atlantic City
ค่ะ
ซึ่งเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก Atlantic City เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยหลายประเด็น ประเด็นแรกก็คือเป็นพื้นที่ที่มีหาดทรายที่สวย
อืม
น้ำทะเลที่ใสนะคะ แล้วก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นแหล่งที่นำเม็ดเงินมาสู่พื้นที่นะคะ คล้ายๆกับลาสเวกัส แต่ก่อนที่จะมีการนำคาสิโนเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายค่ะ ที่เมืองแอตแลนติกซิตี้ดังกล่าวเนี่ย มีปัญหาหลายอย่างเช่นมีการพนันที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ อยู่แล้ว
เต็มประเทศนะคะเต็มเต็มพื้นที่ดังกล่าว
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาโสเภณี
อืม
มีปัญหาการคอร์รัปชันของนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ คราวนี้พอมีการนำคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายขึ้นมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ผลการศึกษาโดย Federal Reserve Bank of Philadelphia นะคะ ให้ผลชี้ชัดออกมาค่ะว่า การที่มีคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายใน Atlantic City เนี่ยปรากฏชัดเจนว่าไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีต่อพื้นที่ดังกล่าว เช่นไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าจะดูรายได้เฉลี่ยของประชากรในพื้นที่ของ Atlantic City เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าต่ำกว่าพื้นที่อื่นๆในมลรัฐเดียวกัน สอง ความยากจนสูงมากนะคะ คือจำนวนคนนะคะสัดส่วนที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนของ Atlantic City ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
มีคนนะคะที่จนมากกว่าเส้นความยากจนเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุด สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในขณะที่ถ้าดูระดับค่าเฉลี่ยเนี่ยของทั้งมลรัฐเนี่ยอยู่แค่เพียง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
โอ้แตกต่างกันมากค่ะ
ค่ะ คราวนี้แต่เขาก็บอกว่าข้อดีมีไหมมี
ค่ะ
ได้รายได้เนี่ยจากภาษีอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจากคาสิโนเนี่ยคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ภาษีอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ก็น่าสนใจว่า เอาภาษีดังกล่าวเนี่ยไปใช้เป็นงบประมาณในการพัฒนาการศึกษาของเยาวชน แต่เยาวชนในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยกลับมีอัตราการไม่จบการศึกษาที่สูงมาก
อืมก็ยังทำ
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะคะแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการพนันผิดกฎหมาย
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดไป
ค่ะ
แม้ประเทศสหรัฐอเมริกาจะมีการบังคับใช้กฎหมายที่ดีก็ตามนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะว่าเราประเทศไทยเนี่ยที่การบังคับใช้กฎหมายก็เราได้คะแนน
เป็นตัวอย่าง
อเมริกาอยู่ที่ แปด คะแนนนะคะ แต่ว่าของประเทศไทยอยู่ที่ ห้าจุดห้า คะแนน
ค่ะ
แล้วเราเนี่ย
เรายังคิดจะทำอีก
ระดับคอร์รัปชันของเราก็สูง แล้วมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะจบในช่วงแรกนะคะ ขอฝากเล็กน้อยนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าการที่รัฐบาลจะนำคาสิโนขึ้นมาเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ถึงเวลาค่ะ เพราะว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมทั้งในมิติสังคมแล้วก็เศรษฐกิจ แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีเรื่องที่ประทับใจท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ค่ะ
ก็คือเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาได้ทราบว่าท่านได้ตีตก ร่างกฎหมายที่จะนำหนังโป๊นะคะ แล้วก็อื่นๆเนี่ยที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางส่วนได้เสนอขึ้นมานะคะ แต่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่บอกว่ายังไม่ถึงเวลาของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากขัดกับหลักการเหตุผลทางศีลธรรม และจะนำมาซึ่งการทำลายสถาบันครอบครัวแล้วก็ชุมชน
ค่ะ
ดิฉันเนี่ยก็ได้ไปคุยกับนิสิตนักศึกษาบอกว่าอุ๊ยอาจารย์ประทับใจมากเลย คิดว่าประเทศไทยมีความหวังแล้วล่ะ เพราะว่าท่านผู้แทนของปวงชนเนี่ยคือตอนแรกอาจารย์คิดว่าต้องมีงานให้ทำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้น <laughs> แต่เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกอาจารย์มีความหวัง
ค่ะ
คราวนี้นิสิตก็ถามมาค่ะว่าอาจารย์แต่เรื่องนั้นน่ะคือจริงๆก็น่าประทับใจจริงๆนั่นแหละ แต่ว่า แต่เรื่องนั้นมันไม่มี เรื่องสินบน หรือท่านที่อาจารย์สอนน่ะในทางเศรษฐศาสตร์คือ rent seeking ไม่มีการทุจริตเชิงนโยบาย เพราะมันไม่ต้องมีการให้ค่าคอมมิชชั่นในการที่จะอนุญาตให้เอกชนมาเปิด
ค่ะ
คาสิโนในพื้นที่ค่ะมัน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 ไม่มีเรื่องใบอนุญาตใช่ไหมคะ
ได้มันไม่มีเรื่องซับซ้อนเหมือนคาสิโนแบบนี้ ค่ะ
แล้วนิสิตก็เลยถามค่ะว่า แล้วอาจารย์คิดว่าอันนั้นน่ะเขามองเห็นมิติศีลธรรมมิติความหายนะที่จะเกิดกับสังคมอ่ะซึ่งก็ถูกต้อง แต่จริงๆเรื่องการพนันเรื่องคาสิโนเนี่ยมันก็จะเกิดหายนะกับสังคมเศรษฐกิจของประเทศไม่แพ้กัน ผลการศึกษาผลการวิจัยก็ชี้ชัด แต่เขาจะมองเห็นหรือไม่
ค่ะ
แต่ดิฉันก็ตอบนิสิตไปนะคะว่า แล้วก็ยังคิดว่า วันนั้นท่านนายกหรือพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอาจจะยังมีข้อมูลไม่ครบถ้วนแต่วันนี้ท่านมีข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วดิฉันก็ยังคาดหวังค่ะว่า
ค่ะ
ก็ให้เป็นกำลังใจว่าท่านจะกลับใจเพื่อแผ่นดินของเรานะคะแล้วก็
ได้ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น
แล้วก็ลบความสบประมาทที่นิสิตนักศึกษาได้ให้ไว้นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้ในช่วงแรกค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะโอ้